สวัสดีครับ วันนี้ต้นว่านจะมาขอเสนอวิธีการทำน้ำแดงนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ส่วนประกอบของน้ำแดง
ก็คือส่วนน้ำเย็นแล้วก็น้ำแดง แล้วก็ช้อนนะครับ
ครับ อะไรอีกครับ
แล้วก็เอาน้ำแดงเทลงไปใส่ปุ๊บ แล้วก็เอาน้ำเย็นใส่ครับ แล้วก็คนคนคนครับ
ครับ อ้าว เริ่ม เริ่มเลยครับ เอาใส่เยอะไหมครับ
ไม่ครับ
ใส่แค่ไหนครับ
ข้อนี้ครับ แม่แม่น้ำแดงมันอยู่ใส่ลูก
ครับ
ฮ่าฮ่า
เลียกินเลย เลียกิน เรียบโออร่อย อ้าว อันนี้ก็เป็นขั้นตอนหนึ่งในการทำ ต่อไปครับ เอาอะไรใส่
น้ำเย็น น้ำเย็นนะครับ ก็เทลงไปลง
เยอะไหมครับ เยอะไหมครับ
ไม่ครับ
แค่ไหนครับ
แค่นี้ครับ
แค่นี้ อ้าว หลังจากนั้นทำอะไรครับ
คน
คนได้ที่หรือยัง แล้วทำยังไงครับ
กินดูก่อน
ชิมดู ยังไงครับ โอเคไหม
อืม มันแบบจืดๆ
มันเหมือนจืดๆ ต้องทำยังไง ถ้ามันจืด
หวาน
พอดีหรือยังครับ
เอ้ยไม่พอดี
ยังไม่พอดีครับ พอหรือยังครับ ทีนี้ชิมเป็นแก้วเลย โอเคแล้ว เลียช้อนนิดนึง
น้ำน้ำ
เสร็จแล้วเอาช้อนไปเก็บ มือที่เปื้อนก็เช็ดเสื้อและกางเกง ปากเปื้อนก็เอาเสื้อเช็ด แขนเสื้อนี่แหละ อธิบายด้วยสิครับทำอะไร ปิดฝาขวดน้ำ หลังจากนั้นก็
เอาหลอดมาใส่ เอาไหมหลังจากนั้นก็เอาหลอดมาใส่หลอดอยู่ไหน อะไรอ่ะ อะไรไหน
ต้องเอาหลอดยาวครับ
เราจะอยู่ไหนแม่ ไม่เห็น
ลูกวาดหันหน้ามาสิ
ไม่เห็นหลอดยาวอ่ะ
อ้าว ครับเดี๋ยวแม่เอาให้ เสร็จหรือยังครับขั้นตอนการทำ เสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วแต่หลอดใหญ่
เสร็จแล้วแต่หาหลอดอยู่ เหลือเอาหลอดใส่ก็เสร็จใช่ไหมครับกินได้เลย อ่าลูกว่านหันหน้ามาหาท่านผู้ชมหน่อย หันหน้ามาสิครับ อ่าบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนบ๊ายบาย วันนี้ขอเสนอแค่นี้นะครับเนื่องจากยังหาหลอดไม่เจอ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะพาทำอะไรอีกนะ มีอะไรให้ทำอีกนะ อ่าพอแล้วครับปิดตู้เย็นมา
น้ำส้ม น้ำส้มเย็น
อ่าโอกาสหน้าจะเสนอน้ำส้มเย็นนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย